เห็นตัวน้อยๆอยู่มอใดนี่
นี่ขาหมูนะคะ จัมโบ้ <laughs> อ่ะนี่ กระเทียมดู ต้นหอมดู <laughs> นี่ไง แอม
เอาแล้วแม่ว่านำ
นี่ไงร้านเนี้ย นะคะ แถวนี้ที่อุบลนะเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะเฮีย ฮะ ตลาดอะไรนะตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรนะเขาเรียก
ตลาดโต้รุ่งราช
ตลาดโต้รุ่ง ดูดิ
ถามแม่ค้าเลย
ต้นหอมไปเลยลูกหยิบไปเลยลูก อ้าว ถ้าไม่เกรงใจหยิบไปเถอะ
เอาโลด
เอากระเทียม เต็มที่เอา เนี่ยกระเทียม แม่มันรู้ไปเลย
เราขัดไม่ได้เราก็ต้องเด็ด
เหรอ
<laughs>
กัดไม่ได้ก็ต้องเด็ด
เราขัดไม่ได้ เราก็ต้องเด็ด
เออ
เอาหมูกรอบอีกจานหนึ่งครับ หมูกรอบอีกจานหนึ่ง
นี่ให้รู้ไปดิ ไม่ได้น้อยนะคะจานเบ้อเร่อเลย จัมโบ้จัมโบ้ <laughs>